สวัสดีครับ ผมจะมาพูดถึงเซิร์ฟ devilzmu นะครับ คือ ผมได้มาลองเล่นดู อืม มันก็เป็นอะไรที่สนุกดี แต่ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะ คือเกม เอ้ยไม่ใช่เกมดิเซิร์ฟเนี้ยอารมณ์เหมือนผมนึกถึงเซิร์ฟเถื่อนสมัยก่อนเลยนะ เดี๋ยวคุณดู stat ตามผมสิ มันมีจุติอะแบบว่าไม่เชิงจุติอะมันเหมือนคือการ reset อะ reset ยังไงผมจะ ทำให้ดูนะ พิมพ์คำสั่งคำว่า reset เออไม่ได้สิ มันต้องถอดของสวมใส่ออกมาก่อน อย่างนี้ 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 ปุ๊บ คุณก็พิมพ์ slash a r e s t reset ปึ้ง นี่ คุณก็กลับมาเป็นเวลหนึ่งแล้ว status คุณก็จะได้ใหม่ อะไรอย่างนี้ แล้วของสวมใส่ที่ถอดมา คุณก็ใส่กลับไปได้เหมือนเดิม เพราะว่าพวกนี้มันอิงตาม status นะ แล้วทีนี้ โอ้โห แต้มคุณแม่งเป็นพันเลย แล้วทำไงทีเนี้ย ก็ง่ายๆ slash พิมพ์ตามตัวอักษรที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย S A S B E E คุณจะอัพอันไหนคุณก็เอาตัวอักษรนำหน้าแล้วก็เว้นวรรค แล้วก็เติมไปที่เท่าที่คุณมี point อยู่นะ เติมไปพันหนึ่งเนี่ย อ่ะ เนี่ย ขึ้นมาหมื่นเจ็ดละ เนี่ย มันก็อารมณ์ประมาณเนี้ย คือเซิร์ฟนี้เขาก็มี bot นะ แล้วก็เล่นในมือถือได้ด้วย มือถือสามารถ กดค้นหาใน Play Store หรือ Apple Store ก็ได้นะ เนี่ย เอลหน้ามือเนี่ย มากดรับ buff ได้ buff นี้โหดมาก คุณก็เลือกดูเอานะ ของใครใช้อะไรก็ไปดูเอาเอง แล้วทีนี้ เกมนี้ก็มี bot เนี่ย bot เนี่ย มันใช้ได้ตอนเลเวลแปดสิบ แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะ เนี่ย ผมเนี้ยผมเลเวลเก้าก็ตีมอนหน้าเมือง มอนมันเกิดเป็นกระจุกนะคุณ เนี่ยมอนเกิดเป็นกระจุก แล้วทีนี้เดี๋ยวผมรอยี่สิบก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดู สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยจริงๆนะ ของเซิร์ฟเนี้ย มีอย่างเดียวที่ผมไม่ชอบเลยนะ แต่หลายๆอย่างผมรู้สึกว่ามันโอเค ผมเล่นมาได้อยู่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงก็เปิด bot ทิ้งไว้บ้างอะไรบ้าง ยังไงคุณก็ไปดู ผมก็ stream ไว้อะไลฟ์สดอะไรเงี้ย ในช่องผมอะคุณไปดูก็ได้ คุณจะเจอสิ่งที่ผมไม่ชอบเลย อันเนี้ยผมจะพาไปดู คือเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คนเล่น ผมรู้สึกว่านี่เป็นคนเล่น ผมจะเอาไปยังไงดีอะ แป๊บนึงนะ ไอ้ที่ผมไม่มีเสียงเนี่ย ที่มันไม่มีเสียงอยู่ตอนเนี้ยในเกมนะ เพราะผมกลัวลิขสิทธิ์นะ ผมเลยเลือกจะไม่เปิด กลัวลิขสิทธิ์ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดู คือผมได้ข้อมูลจากคนคนหนึ่งว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเห็นพวกนี้ไหม เห็นชื่ออย่างนี้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินไปดู ผมไม่ได้ตัดนะ ผมตัดไม่เป็น เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บนึงแต่รอดูนิดนึง เดี๋ยวผมพาไปดูอะไร พาไปดูอะไร ผมไม่ชอบเลย ผมรู้สึกว่ามันไม่โอเค เนี่ยเนี่ยคุณเห็นอะไรอย่างนี้ไหมเนี่ย เนี่ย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  วิวว้าววิวว้าวเนี่ย อันนี้แค่ส่วนน้อยนะผมไปดูข้างใน พาไปดูข้างใน โอ้โห เป็นไง เป็นไง เนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมไม่ชอบเลย ที่คุณดูเนี่ย คุณดูเนี่ย โอ้ เล่นยังไงอะ ผมก็เข้าใจนะ เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไร ที่เขาทำตัวมาเยอะๆกันอย่างเงี้ย ผมเข้าใจนะ ผมรู้ ผมว่าถ้าคนเล่นเกมมานานก็จะรู้ว่าเขาทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย โอ้โห ทำไงอะ ผมก็วนได้อยู่แค่เนี่ย หิมะสามเนี่ย แต่ก็จะมีอะไรแบบนั้นอะ ดั่งเมจิกอะ มาแจมแจมเงี้ย โอ้โห มาทีสองตัวผมเล่นไงอะ อ่ะ เดี๋ยวอธิบายเรื่องบอทกัน บอทเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมากเนี่ย คุณเห็นคุณผมว่าคุณก็คงน่าจะเข้าใจ เลือกเก็บของระยะเก็บของซ่อมของ บัฟตัวเองยิงให้ใช้ skill อะไร เงี้ย อ่ะ จะใช้ก็กด อ่ะ ยังไม่แปดสิบ ผมตีแปดสิบก่อน คุณเห็นผมยิงไหมเนี่ย <laughs> ผมนึกถึงเซิร์ฟเถื่อนเลยนะ ถ้ามันดูแบบเงียบๆมันก็ขอโทษที เนี่ย เนี่ย ยิงเนี่ย แปดสิบ อ่ะ ผมเปิดใช้บอทนะ ปึ้ง ปั๊บ อะไรเงี้ย เนี่ย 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 ในระยะ ถ้าเดินออกจากระยะ มันจะภายในห้าวิจะเดินกลับมาจุดเดิม ก็ประมาณเนี้ย แต่สิ่งเนี้ยที่ผมไม่ชอบก็อย่างที่บอกอะ แม่งเมจิกเต็มทุกแมปเลย ผมรู้นะเขาทำเพื่ออะไรอะ ผมรู้ ผมรู้ แต่ว่าผม แต่ว่ามันไม่เกินไปหรอวะ มันก็ลองคิดดูกัน แต่มันเป็นเกมที่ดีนะ เซิร์ฟที่ดี แต่ผม ก็ได้ข้อมูลมาว่าเซิร์ฟนี้ ก็น่าจะเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะ เพราะว่าเว็บเซนไม่มี license ของเว็บเซนมาเลย แต่มันก็สนุกดีนะ มันสนุก มันก็สนุก ไปวงไปวออะไรเงี้ย เล่นในมือถือได้นะ ถ้าแบบจะเล่นกันขำๆมันก็โอเค เนี่ยครับ ก็ประมาณเนี้ย ก็มา อารมณ์รีวิวอะเนาะ ก็ฝากไว้แล้วกัน ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะ ไปละครับ